สาวมิ้วกี้ ไปรยาเปิดรักครั้งใหม่สายฝอไม่หวั่นซ้ำรอยรัก ต้องบอกว่าล่าสุดนี้ค่ะ เปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจคนใหม่สายฝอดีกรีเป็นเชฟร้านดัง ต้องบอกว่าหลายคนเองเมาส์เปลี่ยนแฟนไว กับคนใหม่เรียกแฟนได้หรือยัง เพื่อนสนิทก็ได้ค่ะ เพื่อนก็ได้อะไรก็ได้ กระแสมาบอกว่าเปลี่ยนแฟนใหม่เร็วมาก ทุกความสัมพันธ์เราไม่จำเป็นต้องออกมาพูดหมดค่ะว่าเราคบกัน ตอนนี้เราเลิกกันแล้วนะ ทุกวันนี้มิวกี้กับเคก็เป็นเพื่อนกันก็คุยกันตลอด มันไม่มีอะไรไม่โอเค เราก็คบกันมาหลายเดือนเกือบปี จนตัดสินใจว่าจบความสัมพันธ์กันเถอะ ก็ยังคงเป็นเพื่อนกัน เป็น best friend ซึ่งกันและกัน ซึ่งกับความรักครั้งใหม่ครั้งนี้คาดหวังมากมายขนาดไหน ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ ขอแค่มีความสุขก็พอ เขาเข้าใจไหมว่าเรามีเพื่อนเยอะก็ค่อนข้างยากนะคะสำหรับเขา เขาเนี่ยเป็นเชฟ ไม่ชอบเปิดตัวเท่าไหร่ ก็พยายามเข้าใจกับงานเราต้องเจอคนเยอะ อย่างตอนที่โดนถ่ายรูปเขาก็ตกใจนิดนึงเหมือนกัน กลัวประวัติศาสตร์ความรักซ้ำรอยไหมกับการคบแฟนต่างชาติ คำว่าไปไม่รอดก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีค่ะ ศึกษาคนหนึ่งเหมือนว่าเรามีเพื่อนหลายๆกลุ่ม เพื่อนกลุ่มนี้ใช่ ก็ไปต่อเพื่อนกลุ่มนี้ไม่ใช่ก็เดินออกมา เป็นหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ